เวลาเขาขึ้นรถเนาะเขาสิเปิดกุญแจ
เปิดกุญแจ
เปิดกุญแจแล้วเขาจะมาเหยียบเบรก
เหยียบเบรก
เหยียบเบรกแล้วเข้าเกียร์เขาค่อยปล่อยเบรกบัดนี้
ใส่เกียร์อะไร
ใส่เกียร์ เกียร์หนึ่งก่อน
ใส่เกียร์หนึ่ง
แล้วก็ลงมาตอนนี้ เข้าเกียร์แล้วก็ปล่อยเบรกแล้วค่อยเหยียบคันเร่ง
อืม
แล้วเวลาเขาสิเข้าเกียร์นะเขาก็ เขาก็ปล่อยอันคันเร่งเขาบ่เหยียบนี่เขาก็เข้าเกียร์แล้วก็ค่อยเหยียบเขาอีกค่ะเด็กค่ายคือรถจักรแล้ว
อืม
เขาก็เข้าเกียร์มันถ้าจะเข้าเกียร์ได้ก็ดีตามหนทางแล้วหนทางดีเขาก็ขึ้นเกียร์สูง เกียร์สี่เกียร์ห้า ทางที่ไรเขาก็เอาเกียร์ลง คือกันกับรถจักรนั่นแหละเนาะ
เอา
<laughs> ทางที่ไรเขาก็เอาเกียร์ลงค่ะเด้
หลายคนก็จะว่า รถใหญ่เนี่ย ขับง่ายกว่ามอเตอร์ไซค์อีก
อืม
เออเนาะบ่ต้องย่านมันล่มมาสั่นว่า เอาลองเบิ่ง เนาะ
โอ้ยเวลารถใหญ่ เวลารถใหญ่ชวนนี่หยุดแล้วแต่บิดญาติ
นั่นไงลูกค้าเจ้า
มันยังบ่ทันได้ชิน
แม่นมันชินญาติมันทุยกับเขาเลยญาติคอเจ้าเธอหยุด
เคยขับแต่มอเตอร์ไซค์
หยุดให้เขากายซะก่อน มันยัง
ลูกค้าอีแม่
มันตั้งมันแข็งทิพย์พอ มันแข็งเกาะมัน
สบายดีสบายดีพี่น้องปกป่ายเบิร์ดสุขุมสุขคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามแลงพี่น้องจ๋า
สบายดีพี่น้อง สบาย
ตอนนี้เราอยู่ที่อยู่ไสทำ
โรงเรียนเฮา
อยู่ที่โรงเรียนน้องทำ ถามมาม่าอย่าง อ่าตอนแรกแม่น้องเหมยสิมาเอาน้ำแข็งเนาะอยู่โรงงานน้ำแข็งพอดีบ่มีก็เลยอ่าติดรถมา โรงเรียนสนามโรงเรียนพี่น้องบ่มีสิเฮียนขับรถ เออ ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยจะปีสองปีกว่า
สองปีกว่า
เนาะ สองปีกว่า
หาครับ
สองปีกว่าแล้วยังบ่มียังบ่เคยจับอยู่แต่แม่น้องเหมยน่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยมีแต่แม่น้องเหมยครับแล้วก็พ่อน้องเหมยเนาะ
แม่
อำมาลาก็บ่ค่อยจับดอกนานๆที บ่มีบ่เคยจับเลยพี่น้องบ่เคยขับ
อืม
นอกจากแบบ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหันไปนี่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ เวลาซื้อของหลายๆจังให้เขาพาไปเนาะ เจ้าของซื้อมายังบ่ทันได้ขับเดี๋ยวมื้อนี้สิเฮียนขับเบิ่งบัดห่าขับเป็นบัดห่าซื้อรถคันใหม่
สามศูนย์ศูนย์เจ็ด
ซื้อรถเจ้าของสิได้ขับเป็นพี่น้องหลายคู่หลายคนก็บอกว่า อ่าบ่มีคือบ่หัดขับรถเองฝึกขับรถเองสิได้เป็นแล้วก็ เอ่อไปไสมาไสจังสบายส่วนใหญ่บ่มีแบบใช้ชีวิตง่ายๆแล้วก็บ่ค่อยแบบอันนี้ดอกส่วนใหญ่ใช้มอเตอร์ไซค์สบายๆเนาะบ่ค่อยได้จับรถคันนี้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องไปไปขึ้นไปไปสิครับแล้วเอา
จบดีเด้อหมด
จังไดแหละทำ
ดีดี
อืม
ฮัสซันเขาเปิด
พี่น้องเนาะหลายคนก็ให้เฮียนขับแต่ว่าบ่มีก็บ่ค่อยได้สนใจกับเรื่องพวกรถพวกอันนี้ดอกส่วน
ไอ้ใส่เกลือเมีย ใส่เกลือเมีย
ค่อยไป
ใหญ่ก็อันนี้เนาะที่ซื้อนี่สาเหตุเพราะซื้อนี่เพราะว่าอ่าคุณยายอยากได้เนาะก็เลยตัดสินใจซื้อให้คุณยายแต่ว่าหลักๆก็บ่ได้ว่าจะซื้อให้คุณยายแหละก็คนในครอบครัวแหละเนาะก็มีแต่แม่น้องเหมยพ่อน้องเหมยแหละครับซื้อของนั่นนี่เวลาไปหันไปนี่พาคุณยายไปจังซี่นะเนาะก็มีรถก็ดีอย่างหนึ่งก็คือสะดวกสบายเนาะแต่ที่ซื้อมาบ่มีบ่ได้ว่าสิมาให้เจ้าของสะดวกสบายเด้ก็ซื้อให้แม่ซื้อให้น้องจังซี่นะนะคันบ่มีอยากอ่าอยากขับเองอยากใช้เองบ่มีก็สิซื้อเองนั่นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าตั้งแต่ซื้อมาก็บ่เคยจับบ่เคยบ่ายไปไสก็ส่วนใหญ่บ่มีก็ขี่มอเตอร์ไซค์แหละเวลาแบบไปซื้อของหลายๆหรือไปหันไปเที่ยวหันเที่ยวนี่จังให้เขาพาไปจังซี่นะเนาะส่วนใหญ่ก็เป็นคนมักสบายสบายใส่เกียร์ไหนแล้วที่นี่เหยียบไหนเหยียบไหนไว้
เหยียบเบรกข้างซ้าย
เหยียบเบรกเบรกไว้ตลอดบ่นี่
เข้าเกียร์
<laughs> เขาบอกว่าเนาะมันบ่ต้องใส่เกียร์ก็ได้เขาอันเหยียบเบรกแล้วก็ดึงขึ้นมาเขาว่า
มันรถบ่ได้มีคลัตช์
ดึงขึ้นมาแล้วก็ปล่อยปล่อยเบรกมันก็สิไปเองมันแม่นบ่
แม่นแม่น
เออครับ
ไปแต่มันไปบ่ไหว
เออบ่ไหวแล้วก็
แต่เฮาจึ้งอยู่เบรกหั่นเด้เฮาบ่เรียนขับใหม่
เบรก มีแต่เฮียนเบรก
อืมจึ้งอยู่เบรก
แล้วก็แล้วก็เหยียบคันเร่งแม่นบ่
คันเร่งบ่จำเป็นบ่ค่อยเหยียบก็ได้เพราะมัน
เอาทำ
ปาเบรกเข้าเกียร์ก็ปาเบรกก็วื้อๆแล้วแหล้ว
ทำข้างหน้ามันมีเบรกอยู่นี่ <laughs> คือเห็นแต่ต้นวิกบ่
<laughs> หาเว้า หาเว้า
ไอ้ไอ้เหยียบเบรกแม่นบ่
ให้เหยียบเบรก
อ้าวก็ขับกับวัฒนาพี่น้องเพราะว่าขับรถใหม่หนึ่งมันมันตื่นเต้นมันตกใจมันเฮ็ดหยังบ่ถูกมันย้าน
เหยียบลง ตื่นเต้นย้าน แม่น
เนาะนั่นนี่แล้วก็เลยเฮ็ดบ่ถูกถ้าว่าเคยขับตูดไปตูดมาแล้วมันก็ชินเองกับมือกับ
แม่น
ตีนเนาะคือแม่น้องเหมยนี่ก็มีไผสอนกันแหละ
แม่น้องเมยคันแรกคือตูดเข้าห่มตูดออกห่มเด้ช่วงนั้นมันบ่มีหม้องจอดรถตูดไปไว้ห่มแล้วก็ตูดยับไปยับมาแล้วบ่ถึงห่มตูดถอยหน้าถอยหลังเลย
หลาย
ค่อยขับไปบัดนี้เป็นแม่น
หลายคนบอกว่าการขับรถนี่ก็เป็นเรื่องยากบางคนก็ว่าเรื่องง่ายเนาะแบบบางคน
แม่นบางคนก็ยาก
ง่ายนิดเดียวง่ายกว่าขับมอเตอร์ไซค์อีกไม่ต้องกลัวมันล้มว่าซั่นเอา
<laughs>
เนาะแต่ว่าแม่น้องเหมยนี่เขาก็เขาก็เป็นไวนะเขาอีกส่วนหนึ่งมันขึ้นกับคนใจเด้คนใจใหญ่คนใจกล้าจังซี่ล่ะก็แบบเฮ็ดหยังก็สิมั่นใจแน่เนาะคันคนที่บ่ค่อยมั่นใจเจ้าของแล้วเฮ็ดหยังก็ย้านๆกลัวๆแล้วก็อิหยังก็บ่ค่อยเป็นเนาะแต่บ่หมีนี่ก็ส่วนหนึ่งก็บ่สนใจแน่แล้วก็เออก็ย้านๆกลัวๆแน่แหละเนาะแต่ว่าก็คิดอยากมีรถเป็นของเจ้าของอยู่พี่น้องก็อยากขับก็อยากหยังอยู่เวลาไปไกลนี่รถวิ่งผ่านนี่ขี้ฝุ่นนี่โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์นั่นบ่ได้อิหยังดอกไปข้างนอกแล้วขี้ฝุ่นหลายซุมื้อนี้รถก็หลายเนาะเอาอย่าเว้าหลายบัดนี้
แม่น ไปไป เหยียบเบรก
มันคือบ่ไปแล้วบัดทีนี้
เหยียบเบรกลง
เอาเหยียบเบรกเหยียบแฮงบ่
อย่าไปลงเหยียบคันเร่งนะวุ่นเลยได้หันใด
อ่า
อืม
อันก่อนแรกเฮาก็สิแค่แบบฝึกอ่าขับแบบเหยียบเบรกแล้วก็ปล่อยจังซี่นะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะแต่ว่าต่อไปก็อาจสิเหยียบคันเร่งแล้วก็ถอยหน้าถอยหลังเนาะ
เหยียบลง แม่น แม่น
แล้ว
ขั้นแรกคือไปหนาซะก่อน
ต่อไปก็เออ
ขาเพิ่งไปเพิ่งมาค่อยๆแม่นตูดลงไปลงมาแถวเดินเฮือนน่ะ
แม่น้องเหมยแต่กี้ก็ค่อยๆตูดไปตูดๆมาเด้ แต่ซุมื้อนี่พุ่นออกฮอดเมืองพุ่นเออแม่น้องเหมย
<laughs> เริ่มไปไกล
แล้วเอาเกียร์ขึ้นมานี่บ่
แม่น
อะไรดึงขึ้นมาบ่
แม่นอย่าเบรกและอย่าเบรกเออเหยียบแล้วลงมา
เหยียบแล้ว
ไปไกลเลยละจนว่าซอย
เหยียบลงมาดึงลงมา ดึงลงมา ดึงลงมาอีกนั่นล่ะแม่น
พอบ่ ปล่อยบ่บัดนี้
แม่น
มันไปแห้งอยู่
ค่อยปล่อยค่อยบ่คันบ่เหยียบ
อุ้ย
<laughs> คันบ่เหยียบคันเร่ง
เอออันนี้เนี่ยคือบ่ได้เหยียบคันเร่งเด้พี่น้อง่
แม นปล่อยเบรกมันก็คือไปเลยแต่มันไปช้าแม่น
ปล่อยแต่มันก็ไปเองแต่มันซ่า เออจำไว้นะพรชัยบ่ได้เฮ็ดหยังนั่งอยู่ซื่อๆนี่มันก็ไปนั่นเห็นอยู่บ่นั่น
<laughs>
อันนี้เกียร์ออโต้
แม่น
เออ
เฮ้ยเป็นไงวะ
เกียร์ออโต้
อุ้ยสุดแล้ว
โอ๊ย
เอา
บ่เห็นบ่อามาลาครับบัดเบรกบ่ได้จนหัวทิ่มไป
เขาเปลี่ยน ค่ะ มานั่งงงคนงูงูสีเต่าแล้วทำรักเศร้ากด
ดีเหยียบไปล้างจากเช้าผมก็ได้
อันโอ้ย มีแต่
อ่า
แต่ว่าเขาบอกว่าเวลาขับรถนะกะ
อืม
จะมองจะดูเด็กอัน
มีแต่อัน
ทำรักเศร้ากด
มีแต่เฮาฝึกแรกๆก็บ่ได้ต้องใส่บ่ต้องเหยียบคันเร่งเนาะ
อืมอืม
เอามันคือไปจังซี่สูมันคือบ่ตรง
<laughs> บ่โง่เนาะ
เบิ่งข้างหน้าเด้ออันนี้อยู่อันหน้าโรงเรียนหนองทำเด้อพี่น้องเนาะพอดีแม่น้องเหมยว่าสิมาอันอันซื้อน้ำแข็งอ่ะมันคือบ่ตรงทำคืออันลอยไปคือโง่นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ่
แม่น มันสิเข้าคุมลงคุมด้วยบาดนี้
หรือใช้ขุมน่ะ
อันนี้ชอบเด้อ
เฮ้อ ข่อยคือบ่เห็นขุม
อ้าวไปไปตามทางหมู่ไปเนี่ยติ
เอาก็บ่เห็นทางเนาะ
เบิ่งไกลๆพุ่นหนทางมานั่นเบิ่งในหัวบ่เห็นนะ
แต่ว่าขยนสิออกถนนใหญ่พี่น้องถนนใหญ่มันต้องคอยไปคอยมาแล้วก็พอเริ่มเป็นจังสิอ่าหลีกลบได้เนาะ
เกี่ยวไปตามนะพี่น้องใครแต่เดินกว้างอยู่
เออมันต้องไปฝึกเดินกว้างๆเนาะ อืม แต่อ่าอันนี้บ่ได้เหยียบบ่ได้เหยียบคันเร่งนี่พี่น้องมีแต่ตีนเหยียบเบรกไว้ ปล่อยปล่อยแล้วก็เหยียบเบรกเนาะ นี่แล้วก็เลี้ยว อืม
อืมเลี้ยว
แต่ว่าคนในบ้านนี่ก็ มือที่ซื้อมากกะคนที่บ่เคยขับเขาเจ้าก็ขับเป็นคืออันเบาแป๊บแต่พี่น้อง
บ่าวแป๊บ
หันมาดูกล้อง
บ่าวแป๊บ บ่าวแป๊บนั่นพอน้องมวยมาสอนอยู่นี่ได้สอนเดินโรงเรียน
เบาแป๊บน่ะเข้าใจแน่เนาะ
นะ
อ่า ขับมือเดียวเขาเป็นรถเดียวนี้เขาขับในเหยียบลอยออกถนนใหญ่น่ะตั้งแต่พุ่นแหละ ขณะเขาบ่เคยขับยังเหยียบลอย อันนี้คืออันพวงมาลัยตกแม่นบอกขั้นขั้นอันนี้ตก
แม่น
เนาะ
นี่ตัวลุ่มมันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตะคุ่มตะคุ่ม
อย่ามาหาว่า ว่าป่านคอยขับบ่เป็นไร
อาจจะค่ะอันก็ครับเลยก็ถือว่าครับเป็นแล้ว
เห็นบ่ อันออกท่านออกถนนก็บ่กล้าเด้พี่น้องย่านขับบ่ตรงทาง ย่านมันเจือกซ้ายเจือก
มัน มันมันทางน้อย
เออมันทางน้อยเนาะ
เออแม่นความครับแต่มิดน่ะคือว่าทางน้อยๆไปตะลีกันชิโบวิดนี่แล้ว
มัน เฮามันอ่าจังไรละย่านๆกลัวๆเก่งๆหั่นน่ะเนาะเดี๋ยวบาดนี้คอยสิเฮียนครับอันเขาโกนเขาโกนอันเขาโกนอันบ่อนเขาเจ้า
เอาเตรียมไปเด้อเอาเตรียมเลย
เตรียมไปใช้เดี๋ยวนี้เตรียมกระโดด
เตรียมกระโดด
แต่ว่ารถคันนี้พี่น้องบ่มีก็บ่ได้ซื้อด้วยเงินสดดอกบ่ได้มีเงินปานนั้นเนาะแต่ว่าหลายคนก็สิฮู้อยู่บ่มีอ่า นี่นี่ก็สิไปทางนี้ ราคา เก้าแสน บาทรถคันนี้ เนาะแต่บ่มีอ่ามีเงินอยู่ เจ็ดแสน ก็เลยอัน เป็นหนี้เขา สองแสน ผ่อนจ่ายนะจ๊ะ แต่อยากให้อันอยากให้คุณยายเนาะ แต่ว่าลูกหลานก็อยากฝึกให้เขาเป็นเบิดทุกคนนั่นแหละเนาะ ซีมอสพอไซกับบัดใหญ่มากก็สิฝึกให้เขาเป็น พอเวลาไปหันมานี่ก็เออ ต่อไปอาจสิได้เป็นคนขับรถก็ได้เนาะ เวลาไปหันมานี่ก็ง่ายสะดวกสบายแต่แม่น้องเหมยเนี่ยดีอย่างหนึ่งพี่น้องเขาขับรถเป็นอยากไปไสก็ไปอยากไปซื้อของอยากไปส่งคุณยายนู่นนี่นั่นก็ไปเนาะบ่ต้องถาผู้นั่นถาผู้นี่
แม่ เป็นดำคนนี่เข้าไปหันไปนี่แล้วก็แล้วคือไปเองบ่ได้เลย
แม่น หลายคนบอกว่าแม่น้องเหมยเนี่ย เป็นทุกอย่างเก่งทุกอย่างแมน อ่า รถไถแล้วก็ ติดเองไปเองเพจเองเบิร์ดทุกอย่างเนาะ นี่เห็นไหมง่ายนิดเดียวไปถึงไหนแล้วทำอุ้ยข่อยคือลืมเลี้ยวมาที่นี่
มันสิเขาเฮียนกันบ่บ่
ลองเข้าหูโกนเนาะเนาะจ้อยมันสิลมอยู่บ่เนาะจ้อยเนาะ
บ่
พยายามบ่หลมประตูบักใหญ่ยันบ่
บ่ล้มบ่ล้ม
ประตูโกนนั่น
หลม
น้อยๆหนึ่งอ่ะ
อืม
มันลมอยู่
แต่ว่าอันนี้ถามว่าขับได้บ่มันกะ
ล้มมัน โอ้โห
เขาเอิ้นว่าทูๆไถๆไปพี่น้องเพราะว่าเขาบ่เคยขับเนาะอันนี้แบบว่าบ่ได้เหยียบคันเร่งเด้แค่ปล่อย
ใหญ่
แม่น
ไป
ปล่อยไปมันก็ไป
เนาะ แล้วก็มีแต่รอยเหยียบเบรกไว้แค่นั้น แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเหยียบคันเร่งนั้นเป็นแบบใดมันไปไวหรือไปช้า
ไว้นั่นแหล้วมันก็ปืดแล้วแหล้วเหยียบเหยียบลงแห้งก็ไปแห้ง
แล้วแต่เราเหยียบ ประเภทขับรถเด้อพี่น้อง บ่าวแป๊บ อำมาลานี่สุดยอดเหยียบนี่จนหัวด่วน เวลาเหยียบเบรกก็จนหัวด่วน แม่นสิเบรกค่อยๆเด้
จะบุ
เนาะ
จะบุลองเหยียบคันเร่ง
มันไวมันเขาว่าครับนี่เขาว่าเหยียบสองตีนบอก
ปอด
บ่เหยียบตีนเดียวมันจังอวยท่านแบบคือ
เห็ดคืองูเลี้ยวนี่
เนาะ
ว่าท่านหันแบบ
ขนาดอันเดินปะกว้างๆยังอัน
โอ้ยหัวหน้า
นี่แม่ นี่แม่คือคืองูนี่
อุ้ย อุ้ยเหยียบคันเร่งไวนี่ชู
<laughs>
ตีนแตะหน่อยเดียวคือวืดโลด
แม่นเวอร์โลด
อืม
ก็ยังสิเหยียบแห้ง
บ่เคยเหยียบแล้วมันสองตีนพี่น้องมันระวัง
เบรกตัดเบรก
<laughs> เขาบอกว่าอุ้ยอุ้ยเบรกบอก
<laughs>
เดี๋ยวมันสีขาวห่าน
เออพอเขาเหยียบอันคันเร่งแล้วมันก็วืดวืดไปฮันเด
สีขาวห่านขนม
นั่นแหละพี่น้องอ่าส่วนใหญ่บ่ที่ผ่านมาบ่มีก็บ่ค่อยสนใจใส่ใจกับอ่า การขับรถดอกเนาะ
เฮ้ยเราก็ไปทางนี้
ก็เลยบ่อันนี้เนาะแต่ว่าซุมื้อนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มอยากขับรถเริ่มอยากมีรถเป็นของเจ้าของเนาะ แต่ว่าคันอันเจ้าของอยากขับอยากมีรถลีก็สิ เห็นบ่นะ ก็สิซื้อเองพี่น้องเนาะ
ไปต่ำพ่อใหญ่แอดฉันน่ะย่างมาเลยนะ
อ้าวพ่อใหญ่แอดย่างมายังหันนะเปิดไปดูข้างหลังไปข้างหน้า ข่อยเฮียนขับรถเด้อพ่อใหญ่จะอย่าย่างมาทางนี้ได เฮ้ย
<laughs> จักละมาแต่ใช้ไฟตรงไฟไทย
อืมแล้วว่าผู้ใดสิ ผู้ใดบ้าน เฮียนขับรถนั่นนี่ อืมขนาดถนนกว้างๆยังจะซ้ำกับงูลอยเนาะทำ
อือหือ
ไปบ่ถึงเส้นเก้านะจ้อย
อืมมันไปบ่เส้นเก้ามึงแน่ห้อยรถ
รถนะ
อืม มันบ่สิ้นมือ
อำเภอชินมันก็ยังยานอยู่
เนาะ แต่ว่าอันเรื่องอันถอยหน้าถอยหลังนี่ ยังบ่เป็นดอกพี่น้องแต่ว่าคันขับออกถนนกะ
อุ้ย
อ้าว
โอ้ย
อ้าว
เหยียบคันเร่งหน่อยเดียวมันคือวืดวืด
ขนาดบ่ได้อันเขาเกียร์ไว้
นี่พี่น้องแต่ว่าออกถนนใหญ่ก็ยังบ่กล้าดอกอย่ามันไปหารถเขาเจ้า
แม่นแล้ว
เนาะ
อย่าหลีกของบ่วิดแล้วตกคลองตกทางคนละทางหน่อย
ดูพี่น้อง
แต่หลายคนก็แม่นอยู่ว่า ขับรถอะคันบ่ไปแหะไปหะโมน่ะกะ
บ่เป็นบ่
บ่เป็นเออ ขนาดอันเนี้ยนั่น ขับจักรยานก็ยังอัน
จับไป
ขาถลอกปอกเปิกเลือดย่อยบ่กลัวสิเป็นเนาะล้มหัวซักหัวขว่ำ นี่เห็นบ่เหยียบคันเร่งนะจ๊ะว้าย
<laughs>
มันมีเบรกอยู่บ่ข้างหน้าน่ะ
นี่
มีปลาติ๋วน้อยบ่จอย
ไม่บอก เรียบนะเรียน
มีปลาติ๋วน้อย
นั่นนี่เริ่มไหม
แต่ว่าเรื่องขับรถหักมุมโน่นนี่นั่นถอยหน้าถอยหลัง ยากอยู่
ยากพี่น้อง
แต่มันก็ต้องคอยเป็นคอยไปเนาะ
แต่ มันก็หลายเทื่อมันก็สิชินเองมันเฮา
มัน มันต้องฮู้จังหวะหลายอย่างจังหวะ
เฮาต้องกะถือขี่ไปหลายแล้วเฮาก็สิกะถือ
อืม เห็นก็บอกว่าอันเฮาขับขังนี่นะ
โอ้ยรถงอรถ
เอาเข้าแฮะอันนี้น่ะ
เชิงกับตีนรถ
ซึ่งก็ตีรถเขาจะว่า
ตีนรถ
แต่อยู่ลาวนะเขาอันอันนี้ได้พี่น้อง หมุนลืมหมุนออกไปซ้ายหรือไปขวา อยู่ลาวนะเขาเลี้ยวกัน ลบกันข้างขวา นี่เห็นหมดนะปืดปืดนะจ๊ะ เดี๋ยวก็สิลืมเหยียบซะดอก จักอะไร
เอาข่อยยังลืมในลังเถื่อนะขนาดขับเลยลังเถื่อเหยียบเบรกเป็นเป็นเหยียบคันเร่งอื้อลังเถื่อ ลังเถื่อมันก็ลืม
แต่ว่าฝึกแค่นี้เดี๋ยวมือหลังสิออกอ่าออกถนนเนาะ ออกถนน
เออแล้วก็ขับเมื่อแล้วบัดมาเฮียนอยู่เด้อแล้วค่อยขับเมื่อบัดต่อต่อขับเมื่อ
แต่ว่าคนอื่นก็คือจังหวะบ่ได้ยากเด้ เฮียนครับเทื่อสองเทื่อก็เป็น แต่บ่มีนี่ก็ยังแบบ
อุ้ย
นะจ๊ะ
คันเฮาเหยียบเสมอมันก็ปืดไปเลยคันเฮาเหยียบเร่งบัดเดียวเหยียบลงบัดเดียวก็ปืดเออมันก็กระตุกกระตุกคันเฮาค่อยเน็ตลงเลยเลย
คันเฮาค่อยมันก็อันนั้น
ค่อยเบรกคันเฮาเหยียบจึกลงก็จึกคือกันนั่นแหละ เฮาต้องคอยเหยียบลงไป
แต่ว่าขับแบบนี้ก็พอได้อยู่เนาะ หันไปข้างหน้า
แม่น้องเมยครับที่แรกห่วยเปิดแต่ต่ำตะชูบ่เป็นเยตาเข้ามาจนชุดทางแล้วไปกลางคืน
ครับแต่ต่ำแต่สูงยังบ่เป็น ลงมา เดี๋ยวขาเมื่อก็สิแวะซื้อน้ำแข็งแล้วก็เมื่อเลยพี่น้องจ๋าแวะโรงงานน้ำแข็งนะแต่ว่าครับพอปูปูปลาป่าพอทุกๆไทยๆก็ได้อยู่แต่ว่าสิให้ครับอ่าออกถนนใหญ่ก็คือยังสิบ่ได้เนาะ ก็ยังสิขับหลายอยู่หลายมืออยู่กว่าสิเป็นเนาะ แต่ว่าออกข้างนอกก็บ่กล้าขับสิให้แม่น้องเหมยเป็นคนขับเนาะ
ที่แรกคอยตูดไปตามทาง
สิได้เมื่อได้พี่น้องเดี๋ยวมาฮอนนี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวรอลุ้นว่า บ่มีสิครับเป็นบ่ เออบ่แน่นะจ๊ะ
ความพยายามอยู่ไสความสำเร็จอยู่หันพี่น้องเอ้ย
แม่นเนาะ
คันเฮาหัดขับมันต้องเป็นแม่
มันบ่เกินความสามารถบ่เกินความพยายาม ขนาดคนอื่นเขายังเป็นเขาต้องเป็นแม่นบ่พี่น้อง
แม่
อืม บ่แน่ถ้าครับเป็นอาจจะมีคันใหม่เป็นของตัวเอง <laughs> ไปแล้วพี่น้องเมื่อแล้วสบายดี
ดี
สบายดี
ไปไปสิครับโอ้ยคนบ่ครับเด้อ
ใส่ครับ
อืม
ให้เพิ่นใส่ครับบ่